สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันจิรยารอดคำ
ดิฉันรัตยาฉายเนตรค่ะ วันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการข่าว Awakens News ตอนนี้เราอยู่กันที่หอประชุมพญางำเมือง มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
การลักลอบเข้าเมืองของคนต่างด้าวเข้ามาในจังหวัดพะเยานั้นมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากค่าแรงรายวันของประเทศไทยปรับเพิ่มขึ้นเป็น 300 บาทต่อวัน ส่งผลให้มีการลักลอบเข้ามาหางานทำเพิ่มมากขึ้น สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากการรายงานข่าวค่ะ
ในปัจจุบันในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียง มีการว่าจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก สาเหตุเพราะค่าแรงต่ำ ขยันทำงาน มีวินัย จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างด้าวหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก จากเหตุการณ์ดังกล่าว ด่านตรวจยานพาหนะแม่ต๋ำ ก็ต้องมีมาตรการมารองรับชาวต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง
ว่าปีนี้มันสรุป เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก20คือไม่มีการขนนะแต่ว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาโดยรถประจำทางรถทัวร์รถ สี่ล้อรถโดยสารนี่แหละ เขาจะเข้ามาเองครับ คือเราไม่รู้ว่าเป็น คนที่ขนมาเนี่ยเขาจะรู้อะไรกันหรือเปล่า แต่เขาไม่ได้ขนมาเองเขาปล่อยให้ต่างด้าวเข้ามาเองแล้วเขาไปรับที่นู่น รับที่กรุงเทพเลย ส่วนใหญ่เนาะถ้าเขาเข้ามาเนี่ย จะเป็นรถโดยสาร รถทัวร์ รถเมล์ แต่เวลาไหนนี่จำกัดไม่ได้นะบางครั้งรถเมล์นี่รถทัวร์ก็วิ่งทั้งวันเลยแต่ถ้าเป็นรถเมล์รถสี่ล้อเล็ก จะเป็นช่วงกลางวัน แต่ถ้าเป็นรถโดยสารรถทัวร์เหมาอากาศรถทัวร์ไปกรุงเทพเนี่ย จะเป็นตอนเย็นตอนประมาณสัก เลย 18 นาฬิกาถึง 3 ทุ่ม ต่างด้าวนะครับ ต่างด้าวนี่ ลักษณะพิรุธมันจะมีเลยครับมันมีในตัวของมันเลย คือถ้าเขา อย่างเราไปทำผิดสักอย่างเนี่ย ถ้าเจอตำรวจหรือว่าเจอเจ้าที่เนี่ย อันดับแรกก็คือถ้าขึ้นไปบนรถทัวร์เนี่ยเจ้าที่เขาจะบอกว่า ขออนุญาตตัวบัตรประจำตัวประชาชน เขาจะพยายามหลบตาหรือว่าแกล้งหลับ เราก็ขอตรวจเข้าไปตรวจ บัตรประจำตัวถ้าเป็นคนไทยเขาก็ยื่นให้ตรวจ แต่ถ้าเป็น แรงงานต่างด้าวที่เขาไม่เข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายเขาก็ไม่มีใบอะไรเขาก็เงียบ นิ่งก็เราก็ตรวจเขาก็จะเจอ
แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ว่าจ้างที่ต้องการแรงงานต่างด้าวที่ขยันก็ยังช่วยปกปิดสถานะของชาวต่างด้าว ทำให้บางส่วนส่งผลกระทบต่อจังหวัดพะเยาอย่างควบคุมไม่ได้ จึงต้องติดตามดูอนาคตต่อไปว่าจะมีมาตรการควบคุมชาวต่างด้าวหรือไม่
ในช่วงนี้จังหวัดพะเยามีเมฆเป็นจำนวนมาก และมีฝนตกตลอดทั้งวัน จนทำให้เกิดปัญหาอุทกภัย ในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดพะเยา และมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัย ภายในปีนี้จะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนั้น ติดตามได้จากการรายงานข่าวค่ะ
ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 ในพื้นที่เขตอำเภอเชียงคำ โดยได้เกิดฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานาน สามารถวัดปริมาณน้ำฝนที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาได้ 160 มิลลิเมตร ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร พื้นที่การเกษตรสัตว์เลี้ยง สิ่งสาธารณประโยชน์ ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นรวม 8 ตำบล 72 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน 3,061 ครัวเรือน
ทุกปีจังหวัดพะเยาเราเนี่ยก็จะมี น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ติดกับเขา ขณะนี้เนี่ยในจังหวัดพะเยาเราเนี่ยก็เกิดอุทกภัยขึ้นนะฮะที่หนักๆก็มีที่อำเภอเชียงคำนะน้ำป่าไหลหลากนี้หมายถึงว่า มันมาแล้วมันก็ไปเร็ว ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง น้ำก็จะหายไป แต่ว่าสร้างความสูญเสียให้กับพี่น้องประชาชน การช่วยเหลือของเราก็คืออันดับแรกนะครับ เราต้องให้ความสำคัญเรื่องของชีวิตของพี่น้องประชาชนก่อนอย่างอื่น เพราะว่าชีวิตประชาชนเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งของ สิ่งของเราสามารถที่จะหามาทดแทนได้ แต่ชีวิตเราไม่สามารถทดแทนได้ เราก็เลยต้องช่วยเหลือในด้านชีวิตก่อน
และในพื้นที่บ้านหนอง หมู่ที่ 2 ตำบลร่มเย็น ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับความเสียหายเป็นอันดับต้นๆ ทั้งพื้นที่การเกษตร พื้นที่ไร่นา ก็โดนน้ำป่าและดินโคลนพัดไปจนอีกทั้งยังมีสัตว์ที่เลี้ยงไว้ทำการเกษตร ก็โดนน้ำพัดล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่ยังเหลือรอดก็จำเป็นจะต้องสร้างโรงเลี้ยงขึ้นมาใหม่ ทำให้สูญสิ้นทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
แต่มันมีทุกปีแต่ปีนี้มันเยอะ แต่จริงๆแล้วที่พ่ออยากนี่อยากจะให้ ทางราชการดูแลเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า ข้างบนไม่มีเลยต้นไม้ไม่เหลือเลย ฝนตกทีไรก็ไม่มีอะไรชับน้ำไว้ สิ่งที่ต้องการที่สุด ในหมู่บ้านตอนนี้ต้องการเขื่อนเก็บน้ำเนาะอ่างเก็บน้ำน้ำยวน ถ้ากลางคืนในเดือน สิงหาก็ได้กรกฎาสิงหาเนี่ยนอนจะไม่หลับเลยเพราะเป็นร่องน้ำโดยตรงรับเต็มๆเตือนทีแรกก็ไม่ค่อยตื่นตัวหรอกครับเพราะฝนมันมีนิดเดียวไปเชื่อว่าจะมีน้ำป่าไหลหลาก พอไม่เกิดหลายปีแล้วอีกหนึ่งนะหมู่บ้านแล้วฝนมันตกแค่นิดเดียว พอดีมันตกด้านบน
ขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่ประสบภัยได้คลี่คลายแล้ว ระดับน้ำในแม่น้ำลดระดับ และพื้นที่ก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูและสำรวจความเสียหายโดยละเอียด และต่อไปหน่วยราชการไหนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ บำบัดทุกข์บำรุงสุขและชดเชยค่าเสียหาย ก็ต้องติดตามกันต่อไป
มาดูข่าวการคมนาคมกันบ้างนะคะ การสร้างรถไฟสายรางคู่เด่นชัยพะเยา เชียงราย ได้รับการผลักดันจากภาคเอกชน และอยู่ในแผนการก่อสร้างจากรัฐบาล ทั้งรถไฟสายรางคู่และรถไฟความเร็วสูง ซึ่งโครงการนี้มีการดำเนินงานอย่างไรนั้น ติดตามได้จากการรายงานข่าวค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เริ่มโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟรางคู่ เด่นชัย พะเยา เชียงราย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2503 จนถึงปี พ.ศ. 2556 โครงการนี้ยังไม่ได้รับการดำเนินการก่อสร้างใดๆ มาติดตามความคืบหน้าของโครงการการก่อสร้างเส้นทางรถไฟรางคู่ จะมีแนวโน้มการเกิดขึ้นหรือไม่
สำหรับเรื่องทางรถไฟรางคู่นะครับที่จะมาจากเด่นชัยนะครับเข้าแพร่มาที่อำเภองาวมาที่จังหวัดพะเยาไปเชียงรายแล้วก็ไปเชียงของนะครับโครงการนี้น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าโครงการนี้จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับตามที่ทางภาคเอกชนเราได้ติดตามเข้าไปนะครับก็คือเราทราบว่าตอนนี้โครงการรถไฟรางคู่ตรงนี้บรรจุอยู่ในแผนของรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือในแผนโครงการ 2.2 ล้านล้านนะครับที่ทางรัฐบาลจะมา พัฒนาประเทศนะครับซึ่งในแผน 2.2 ล้านล้านนะก็จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงมาถึงที่เชียงใหม่และรถไฟรางคู่มาผ่านพะเยาไปเชียงรายและไปถึงอำเภอเชียงของนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าในอนาคตนะครับเส้นทางรถไฟนี้คงประสบความสำเร็จแล้วก็เราจะได้เห็นผลว่าเส้นทางรถไฟนี้จะสร้างความเจริญให้กับภูมิภาคภาคเหนือโดยเฉพาะล้านนาตะวันออกเชียงรายพะเยาแพร่น่านอย่างไรนะครับ
สถานีที่มีขนาดใหญ่มีจำนวน 3 สถานี ได้แก่ สถานีพะเยา สถานีเชียงราย และสถานีเชียงของ สถานีขนาดเล็กจำนวน 9 สถานี และจำนวนสถานีที่สร้างในจังหวัดพะเยา ใน 3 อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอดอกคำใต้ และอำเภอภูกามยาว มีสถานี 5 แห่ง ได้แก่ สถานีบ้านหม้อแกงทอง สถานีบ้านโทกหวาก สถานีพะเยา สถานีบ้านล้อง และสถานีบ้านใหม่ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเขตพื้นที่ชุมชน
รถไฟนะครับทำให้ ผ่านในส่วนที่เป็นภูเขาสูง ซึ่งทำให้ต้องมีการขุดเจาะอุโมงค์นะครับหลายจุด จุดหนึ่งก็คือว่าจุดจากงาวเข้าสถานีแรกของพะเยา หรือว่าสถานีมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นการเจาะอุโมงค์แต่ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อเจาะอุโมงค์ขึ้นมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า เส้นทางผ่านชุมชนใหญ่ก็คือชุมชนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานะครับทำให้ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยนะครับเกิดผลกระทบก็คือว่า ปัญหาเรื่องของเสียงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการจราจรก็จะเกิดขึ้นสะสมขึ้นหน้ามหาวิทยาลัย
โครงการการก่อสร้างรถไฟรางคู่ ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาโครงข่ายและระบบการขนส่งทางรถไฟ ที่ช่วยลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์ของประเทศไทย ช่วยลดการนำเข้าของน้ำมันเชื้อเพลิง ช่วยให้ประชาชนสามารถเดินทางด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย การเผากิ่งไม้ยังพบเห็นตามเขตชุมชนต่างๆ ซึ่งมักสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน และผู้ที่อาศัยบริเวณใกล้เคียง ที่ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศ ที่ทำร้ายร่างกายผู้ที่สูดดมเข้าไปและผู้ที่เผาอีกด้วย สถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้จากการรายงานข่าวค่ะ
การเผาเศษกิ่งไม้ของชาวบ้านในตำบลแม่กา จังหวัดพะเยา ส่งผลให้ผู้อาศัยโดยรอบได้รับผลกระทบจากหมอกควัน ทั้งทางด้านสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่
ผลกระทบจากการเผา หญ้าเผาอะไรอย่างนี้นะคะขับรถผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะควันมันก็จะเยอะใช่ไหมคะเราจะทำให้แบบ หายใจไม่ค่อย ออกอย่างเงี้ยค่ะมันจะแสบหูแสบตาไปหมดเลยค่ะค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะที่เจอกับตัวเลยค่ะคือเสื้อผ้าค่ะตากไว้นี่กลิ่นควันกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะคือก็อยากจะให้เขาแบบ เอาไปทิ้งให้เป็นที่มากกว่าการเผานะคะเพราะการเผาตอนนี้ก็คือแบบทำให้ชั้นบรรยากาศเสียด้วยค่ะทำลายชั้นบรรยากาศแล้วก็ทำให้อากาศร้อนขึ้นนะคะค่ะ อยากจะให้เขาเอาไปทิ้งไว้เป็นที่มากกว่าค่ะเพราะ ทุกวันก็จะมีรถขยะมาเก็บอยู่แล้วค่ะไม่อยากให้เขาจะเผาอะไรเงี้ยค่ะมันทำลายชั้นบรรยากาศแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับคนละแวกนั้นด้วยค่ะ
การเผาเศษกิ่งไม้เช่นนี้ นอกจากจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และยังส่งผลต่อสุขภาพหน้าดิน และโลกร้อน จากการเผาเศษกิ่งไม้ของชาวบ้าน และยังทำให้ผู้อาศัยบริเวณใกล้ๆ ได้รับความเดือดร้อน และต้องการแจ้งความเดือดร้อนนี้ไปยังผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้เข้ามาจัดมาตรการดูแลการเผาเศษกิ่งไม้
เรื่องมาตรการแรกก็คือการประชาสัมพันธ์ แล้วก็มาตรการที่สองเราใช้กฎหมาย มาตรการที่สามเราใช้นโยบายของภาครัฐนี่ที่เขา บังคับ ชาวบ้านถึงผลกระทบ เพราะฉะนั้น การที่จะไม่ให้ชาวบ้านเผาเราก็ต้องใช้ความขอความร่วมมือ สองถ้าหากมันมีความจำเป็นจริงๆเราก็ต้องให้เขากำจัดพื้นที่ หรือ กำจัดสถานที่ในการที่จะเผานี่เรื่องของเวลาเรื่องของมีกฎต้องมีคนควบคุมเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็จะเข้าใจให้ความร่วมมือที่ดีขึ้น เรื่อยๆเพราะหนึ่งเพราะการประชาสัมพันธ์มันจะทั่วถึงมากขึ้นเพราะชาวบ้านเขาจะให้ความร่วมมือเพราะว่ามัน จุดตรงไหนข้างบ้านเขาก็จะได้รับผลกระทบเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการประกาศตักเตือนชาวบ้านเรื่องการเผาเศษกิ่งไม้ UP News รายการที่จัดทำขึ้นโดยความร่วมมือกับเครือข่ายในจังหวัดพะเยา เพื่อนำเสนอแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดพะเยา ปัญหาและความเดือดร้อนของชาวบ้านและคนในชุมชนสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/upnews ค่ะ
วันนี้พวกเรานิสิตสาขาการสื่อสารสื่อใหม่มหาวิทยาลัยพะเยา พร้อมที่จะนำเสนอปัญหาเหล่านั้นผ่านหน้าจอทีวีพะเยา ทีวีของคนพะเยาเพื่อคนพะเยา สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ